มี <laughs> มีจอเรดาร์ด้วยนะ สงสัยพี่เขยเขาจะมาดักนกอ่ะ ดักนก เพราะว่าเขาหว่านข้าว ก่อนที่ฝนจะลงเนี่ย ดูเนี่ย มิดปลายเลย เม็ดข้าวมองไม่เห็นเขาสูบน้ำออก กำลังสูบน้ำออกนะ แต่ฝนก็ตก เมื่อคืนก็ตกอีก ตกอย่างหนักเลย ตกอย่างหนัก ชาวนาลำบากนะคะ ชาวนาลำบากแต่ไม่สามารถตั้งราคาข้าวได้นะคะ ไม่สามารถตั้งราคาผลผลิตของตัวเองได้ ต้องให้ฝั่งรัฐบาลตั้งให้อย่างเงี้ย เพราะว่า กว่าจะได้มาเป็นเม็ดข้าว กว่าจะดำนาได้ดูที่ หว่านหว่านทิ้งแต่หัวปีแล้วนะจะน้ำยังท่วมอย่างเงี้ย ก็ปรับเปลี่ยนอีก ก็ต้องมีหว่านกล้าไว้อีกเผื่อ ถ้าตรงนี้ขึ้นไม่ได้ก็ต้อง ถึงหน้านั้นก็ต้องถ้ากล้ามันมีตกกล้าไว้อีกก็หว่านกล้าไว้อีกอะถ้ามันถอนได้เขาจะมาดำก็สูบดำใหม่ บางทีอะมันพลิกแพลงอย่างเงี้ย บางทีทำนาหว่าน นาหว่านไม่ไหวก็ต้องทำนาดำนะคะ นี่คือชีวิตของชาวนานะคะ นี่คือชีวิตของชาวนาที่ ลำบากมาก อันนี้เป็นนาโคกนาดอนนาป่านะ แต่เราขุดคลองไว้ ขุดคลองละ ไอ้ต้นนี้ไม่ใช่ของธรรมชาตินะ นี่เอามาปลูกเป็นต้นจาน ต้นจาน มีหลายอย่างที่ปลูกแต่จำเป็นต้องรื้อ ต้นสักไม้สักไม้อะไรเราปลูกไว้อยู่แต่จำเป็นต้องรื้อนะ ต้องยางนา เพราะว่า เราไม่มีทุนที่จะดูแลมันค่ะ ดูกระต๊อบดูแล้วดูอีกน่าสงสารไหม กระต๊อบ <laughs> พังค่ะ ลมลมพัดลงพังโยเยะ เพราะว่ากระต๊อบไม่ได้ฝังค่ะ ใส่ท่อตั้งไว้เฉยๆ แค่นี้นะคะ